รู้ไหม เขานอนอยู่โซฟา เขาไม่อยากไปนอนบนห้อง
ทำไม
เขาคิดถึงตัวเอง จริงๆ วันนั้นเขากลับมานอนบ้านใช่ไหม
อืม
เขาก็ไปทำหน้า เพราะว่าเขาไม่อยากนอน เขาคิดถึง เขาไปเห็นห้องนอนแล้วเขาได้กลิ่นตัวเองแล้วเขานอนไม่หลับ เขาไปเห็นหมอนที่มันว่างอยู่
นั่นน่ะ
เอ้า เจ้าของมาเบิ่งดิ ผ้าห่มเขายังอยู่สภาพเดิมเลย
สภาพเดิมแบบไม่มีคนไม่มีคนนอนแต่ว่าลื้อก็ดื้อลื้อออกมา
นิดเดียว อาบน้ำ
ขั้นเขียว
อยากนวด เขาไปนวดบ่ <laughs> นวดให้หน่อย
ชั่วโมงละ5,000
โอ้ย ให้10,000เลย มีออยไหมอ่ะ
ป้า โอนก่อน
มีออยไหม
โอนก่อน
มีออยไหม
โอนมา
เออ โอน
มันจะรู้สึกดีถ้าพี่โอนตังเข้าบัญชีอ่ะ
มีออยไหม
ออยอะไรคะ
เอาน้ำมันนวด
ไม่มีค่ะมีแต่อย่ามองเขียวเอาบอก
ช็อต feel อีกแล้ว
สิว่าใส่ออยอหย่าง
ช็อต feel อีกแล้ว
จอดฟิว
aromatherapy อหย่างนี้
มีแต่เทียนล่ะ
เทียนยังไม่หมดเลย ไม่ค่อยได้จุด
มีแต่นอนยามมื้อเว้นแหม
มันแก่งอยู่แล้ว
มันแก่งอยู่แล้วมู่เจ้าเดียวก็ไปจุดเทียนอยู่ใส่ ป๊าด
เอียง
จังสีเขาจังเอิ้นคน
เว้ย เจ้าก็เว้าเกินไปแล้ว
พาไปเฮ็ดเตเสอยู่ว่าซั่น
นวดหน่อย 5,000ทำอะไรบ้างอ่ะ ฮะ
อืม
5,000ทำอะไรบ้าง
นวด แถมเหลียกตาใส่พอ
โอ้
เอาบ่
นวดยังไงอ่ะ
ก็นวดปกตินี่แหละค่ะนวดเหมือนที่เขานวดกันเนี่ยแหละค่ะ จะให้นวดยังไงอ่ะ
นวดเส้นเอ็น จับเส้นให้พี่หน่อย
นวดถึกเส้นเด้า
เจ้าสอดเพี้ยวอีหลี
กำลังสิโรแมนติกกันเลย
กำลังสิโรแมนติก
เพราะว่าจะให้พี่แบงค์ย้ายพาลงมาข้างล่าง
แมนอยู่
นี่เอาไว้ในตู้ได้
เออไว้ตรงนี้ก็ได้หรอก
เดี๋ยว
ตู้โชว์ตู้อะไรมันอยู่ได้หมดละ
เคลียร์ก่อนเคลียร์อันนี้ลงมาได้
อันนั้นก็ไว้วางของเฉย
ค่ะ ก็นาคปกที่เราไปบูชามานั่น
ใช่หลวงปู่วัดไอ้เนี่ยที่เพื่อนเอาให้ กำลังดีเลย นวดขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก เห็นไหม เห็นเส้นหรือยัง
เฮ้ย
เอานวดมัน เขาเดินไม่ค่อย เห็นไหมเขา ปวดเส้นเส้นมันยืด
เราเรียกไปว่าเหมือนคนจินตนาการ
บีบขึ้นมา นวด เออ นิดนึงอีกนิดนึง ขยับมาอีกนิดนึง
โอ้ย เออ
แก่งแฟนคลับเลยสิแบบ โอ๊ะ ปะ น้ำเลย ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวลาทุกคนไปก่อน
18บอกมาแล้วเออนี่คนพ่อน คนกำลังเบิ่งไหล <laughs> ดำ
อาบน้ำก่อน
แม่นอยู่ ป้าเท่าประมาณมือหนึงแล้วค่ะบ่ทันอาบน้ำเลย
ครบรอบพอดีนี่แหละเรา
ครบรอบแล้วมื้อเช้านี่ก็ประมาณนี้แหละ
ไปแล้วครับ ตอนแรกคือเราตอนที่ตัวเอง ถามเขาว่าเขาสิอาบน้ำไปบ่ก่อนขึ้นเครื่องเขาเลยว่าสิไปอาบกรุงเทพพอไปกรุงเทพเขาไม่ได้อาบ ก็จนถึงครบรอบ ไปแล้วครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ